ใช่ stand
เราผมจำเราได้อะ
stand สองร้อยเก้าสิบบาท มีสีแดงแดงกับดำแล้วตัวใหญ่จะสามร้อยเก้าสิบตัวตัวใหญ่ นะครับ ตัวใหญ่เลย
โหลังแพ็คเลยนะ
ใช่ อันนี้แบบแพ็ค ของ
นี่เราจำเราได้แล้ว
ส่ง นะครับ
แพ็คดู ไปดูไลฟ์สดอยู่อะ
<laughs> น็อตดูได้เลยครับน็อตน็อตเหลือไม่เยอะแล้วนะครับมีคนเหมาไปเยอะแหละ
เนี่ยเทปไปปั๊มเนี่ย
เมื่อวานก็มา
เนี่ยใส่ซีบี
ใช่ ใช่
นี่อะไรพี่
เอาไป สามร้อยครับผม
บ้องบ้องบ้องป่องเลยอะ
สามร้อย สองนิ้วใช่
เอาสิ
สองนิ้ว
มา
แล้วเอาไปที่นะ
ใช่
โอ้ของตู้อย่างนี้เอาไปที่ไหน
<laughs> จัดเลยมีสองใบนะเห็นผมเห็นอยู่ใบหนึ่งว่าแคปล่า ไม่นั้นสี่ร้อยไหนวะอยู่ทางนี้แหละเมื่อกี้เห็นลูกค้ามาหรืออยู่
เนี่ย
วงบางอยู่นะครับนั่นก็สองนิ้วเหมือนกันใส่พวก ซี บี ใส่อะไรได้ ตัวนี้จะเป็นแบบคาร์บอน
เนี่ย
เนี่ยสี่ร้อย เลยตัวนี้จะถอดได้ใส่ได้อะไรได้ ลองดูเลย ลองดูเลย นี่ นะครับ